สวัสดีครับ Is my life is my style โจฮักนะสารคาม มาพบกับโจวันนี้ก็คือมุมสุขภาพเช่นเดิมนะครับ อาจจะมี background ฉากสวยๆ เราก็จะมาพูดถึงนะครับ เกี่ยวกับท่านใดที่มีอาการ ปอดอักเสบนะครับ ก็คือปอดบวมนี่แหละ เราก็จะมาทราบสาเหตุกันเบื้องต้นนะครับ เป็นอาการเบื้องต้นก็คือมีไข้สูง มีการอาการไอนะครับ ไอเรื้อรัง แล้วก็เหนื่อยหอบบางคนอาจจะถึงขั้นแบบว่าเจ็บที่ตรงบริเวณหน้าอก เราจะใช้สมุนไพรในการที่จะบำบัดรักษาก็คือสมุนไพรหญ้าพันงูขาว เราจะต้องเอาไปต้มไม่ว่าจะสดหรือแห้งขนาดเท่าไหร่ เรามาทราบกันอีกทีนะครับ
วันนี้เป็นการนำเสนอแนะเกี่ยวกับสมุนไพรหญ้าพันงูขาว แก้อาการปอดบวม เรามาทราบกันสักนิดว่าลำต้นสดนำมาต้มกินเป็นยาบำรุงธาตุบำรุงธาตุไฟทำให้เลือดไหลเวียนได้ดี มีรสขมเผ็ดเล็กน้อย เป็นยาเย็นจัด วันนี้นะครับสมุนไพรหญ้าพันงูขาว แก้อาการปอดบวม เราจะมาทำกันรู้จักกันเลยนะครับว่า อาการน้ำมูกไหลจามคัดจมูก บางรายเริ่มด้วยไข้สูงหนาวสั่น หายใจหอบเหนื่อย อาจมีอาการเจ็บที่หน้าอก เจ็บบริเวณที่อักเสบนะครับ บริเวณที่ไอระยะเริ่มแรก ไอแห้งๆ ระยะต่อมาจะมีอาการเสมหะมากขึ้น และเหนียวขึ้น นี่คืออาการปอดบวมนะครับ ทีนี้ส่วนที่จะนำไปใช้จริงๆก็คือต้นแห้งนะครับ เราจะเอาประมาณสัก 15-30 กรัม ส่วนสดเราจะเอาประมาณ 30 กรัม น้ำประมาณสัก 1.5 ลิตรถึง 2 ลิตรในการต้มเดือด ต้มเดือดเวลาประมาณ 15-20 นาที ทานขณะอุ่นๆ ครั้งละ 1 แก้ว ตอนเช้า ตอนเที่ยง และตอนเย็น หลังอาหารสำหรับแก้อาการปอดบวมได้อย่างชะงัดนักแลสำหรับหญ้าพันงูขาวที่หลายๆท่านอาจจะบอกว่า เป็นแค่วัชพืชที่ขึ้นอยู่ตามที่รกร้างต่างๆมากมาย ไม่ว่าจะเป็นบริเวณเรือกไร่นาสวนต่างๆ หรือแม้แต่ข้างทางนะครับ เป็นสมุนไพรที่เดินเข้าไปแล้วโอ้ต้องร้องนะครับว่า มัน ปักอ่ะมันปักเสื้อผ้าแล้วก็ปักเนื้อตัวเรา เป็นสมุนไพรที่ถ้าแก่แล้วเราเดินเข้าไปง่ายๆนี่โหแบบได้เลือดเหมือนกัน เป็นสมุนไพรที่ทรงคุณค่า แก้อาการปอดบวมได้อย่างชะงัดนักแลเลยแหละครับ เราจะใช้ต้นสดหรือต้นแห้ง ก็แล้วแต่ท่านสมุนไพรหญ้าพันงูขาว
ฟอร์วินไม่ใช่ยาไม่ต้องทาไม่ต้องฉีดไม่ต้องกินใช้ฟอร์วินสิครับสำหรับท่านชายฟอร์วินหลีกเลี่ยงการใช้ยาตื่นเร็วกว่ายา10 เท่าแข็งแกร่งกว่ายา2 เท่าตื่นง่ายหลับยากสุดมาราธอนไม่ลองไม่รู้ชู2 นิ้วได้เลยฟอร์วินชู2 นิ้วได้เลยฟอร์วิน
ฟอร์วินเสริมสมรรถภาพชายผู้สนับสนุนรายการฟอร์วิน ฟอร์วินผลิตจากซิลิโคนชั้นดีอายุการใช้งาน2 ปีแนะนำจากช่องโจฮักนะสารคาม ดีจริงๆสำหรับผู้ชายผู้ชายมั่นใจเมื่อใช้ฟอร์วิน